เดี๋ยวเทให้อีก อันนี้ต้องให้เช้ากลางวันเย็นห้ามให้พร้อมอาหารกับตับ เอ้ยห้ามให้พร้อมตับกับนม
น้องเป็นอะไร
ห้ามกินเลย ห้ามกินนมกับตับ
น้องเป็นอะไร
เหมือน ท้องเสียมั้งไม่รู้อะ แต่อาหารเนี่ยสามารถกินได้ตลอด มันมีแบบ สำหรับ สุนัข นี่มันกินนะเนี่ยเทมัน
หิวข้าวหรือเปล่า
เมื่อกี้หมอแกล้งเหรอ แล้วหมอสองคนอะตัวเท่ากุ้งเสียบไม้อะ อุ้มหมาตัวใหญ่
เคยกวาดวิดีโอ โอ้โห
ใส่เพลงเอาก็ได้ปิดเสียงแล้วเนาะ โอ
เอออ้ร่อย
เอาจริงไหมไม่เคยเห็นหมูแดงกินอะไรขนาดนี้เลยอะ
เออ เออเออ มันยืนกินไม่สนุกใช่ไหม
เดี๋ยวเปลี่ยนน้ำให้
เดี๋ยวตอนเย็นป้าเขาก็เอาขนมมาให้กินแล้ว อืมอืมอร่อยเลย เนี่ยเป็นหมาก็ต้องกินแบบนี้แหละ กินแต่กระดูกไม่ได้เลย
เรื่องดีๆRecap
คุณผู้ชมคะต้องบอกว่าเรื่องดีๆRecap วันนี้ค่ะเป็นเรื่องราวของเจ้าหมูแดงนะคะเจ้าหมูแดงเนี่ยต้องบอกว่าน้องเป็นสุนัขจรจัดค่ะแล้วก็น้องเองต้องบอกว่าเป็นสุนัขที่ค่อนข้างจะซื่อสัตย์เลยคุณผู้ชมจนได้รับฉายาว่าเป็นฮาจิโกะแห่งเมืองโคราชค่ะหลายๆคนก็อาจจะเคยได้ยินตำนานนี้นะคะที่มีสุนัขเนี่ยไปรอเจ้าของแต่น้องเนี่ยไม่รู้ว่าเจ้าของเสียชีวิตไปแล้วซึ่งเจ้าหมูแดงก็เช่นกันค่ะหลังจากที่เจ้าของไม่กลับมาก็คือเจ้าของเสียชีวิตไปแล้วน้องก็ยังคงรออยู่ที่เดิมนะคะก็คือทำให้พนักงานร้านสะดวกซื้อหรือว่าคนที่ผ่านไปผ่านมาเนี่ยก็คอยเอาของไปให้คอยเอาเสื้อผ้าไปให้คอยเอาตุ๊กตาไปให้ขนมอะไรแบบนี้คนผ่านไปผ่านมาก็เอาไปให้ด้วยความเอ็นดูค่ะจนตอนนี้น้องกลายเป็นขวัญใจไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชมคะต้องบอกว่าเรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องราวที่ก่อนหน้านี้เพจ Facebook โคราชเมืองที่คุณสร้างได้แชร์เรื่องราวของสุนัขตัวหนึ่งค่ะที่อาศัยอยู่หน้าร้านสะดวกซื้อภายในตลาดย่าโมตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาค่ะมีการระบุข้อความบอกว่าเจ้าหมูแดงฮาจิโกะแห่งเมืองโคราชซึ่งผู้รอคอยเจ้าของที่จากไปอย่างไม่มีวันกลับจนได้รับฉายาว่าฮาจิโกะแห่งเมืองโคราชทางนี้เจ้าหมูแดงเนี่ยคือก่อนหน้านี้ค่ะน้องเนี่ยเคยอยู่กับเจ้าของซึ่งเจ้าของของน้องเนี่ยเป็นชายเร่ร่อนแต่งกายคล้ายๆกับฤาษีเลยมักจะเดินขายของหรือว่ารับบริจาคอยู่ที่บริเวณแถวๆนั้นโดยเจ้าน้องหมูแดงเนี่ยแหละค่ะก็มักจะนอนรอเจ้าของอยู่ที่บริเวณหน้าร้านสะดวกซื้อนะคุณผู้ชมโดยเจ้าหมูแดงเนี่ยมักจะนอนรอเจ้าของอยู่เป็นประจำนะคะซึ่งเป็นจุดที่ทั้งคู่เนี่ย มักจะพักอยู่แถวๆนั้นนะคะด้วยความที่เจ้าของก็เป็นชายเร่ร่อนถูกต้องไหมคะและแน่นอนค่ะว่ากระทั่งในเดือนพฤศจิกายน 2567 ค่ะเจ้าของเนี่ยก็คือเหมือนว่าเจ้าของน้องหมูแดงนะคะมีอาการป่วยหนักแล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมาโดยที่น้องเองก็ไม่รู้นะคะและแน่นอนค่ะว่าแม้เจ้าของจะจากไปเนี่ยแต่ว่าเจ้าหมูแดงเองก็ยังคงรอคอยเจ้าของอยู่ที่เดิมก็คือบริเวณหน้าร้านสะดวกซื้อเหมือนเดิมค่ะคือคุณผู้ชมคะต้องบอกว่าน้องเองไม่ยอมย้ายไปไหนเลยแต่ว่าปัจจุบันน่ะทางเจ้าของร้านสะดวกซื้อแล้วก็พนักงานเนี่ยก็จะมีการเหมือนคอยช่วยกันดูแลเจ้าหมูแดงเป็นอย่างดีค่ะมีการนำอาหารมาให้หาเสื้อผ้ามาใส่ให้นะคะแล้วก็เรียกได้ว่าเหมือนพยายามจะหาอะไรมาสร้างความอบอุ่นให้กับน้องในช่วงหน้าหนาวแบบนี้ค่ะซึ่งอากาศค่อนข้างจะเย็นใช่ไหมคะน้องก็จะมีการใส่เสื้อโอ้โหเรียกได้ว่าเท่เลยทีเดียวคุณผู้ชมโพสต์นี้ค่ะมีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้เป็นจำนวนมากแล้วก็รู้สึกประทับใจกับเรื่องราวของน้องหมูแดงที่ต้องบอกว่าน้องเนี่ยมีสตอรี่คล้ายๆกับฮาจิโกะค่ะฮาจิโกะเนี่ยคือเป็นสุนัขในประเทศญี่ปุ่นนะคะคือน้องเนี่ยเป็นสุนัขยอดกตัญญูแล้วน้องเนี่ยก็คล้ายๆกันกับเจ้าหมูแดงเนี่ยแหละค่ะจะมีการไปรอรับเจ้าของที่สถานีชิบูย่าทุกวันนานถึง10ปีเต็มก็จะมีการไปรอรับเจ้าของโดยที่วันหนึ่งปรากฏว่าเจ้าของเนี่ยไม่กลับมานะคะก็น้องไม่รู้ว่าเจ้าของเสียชีวิตไปแล้วก็ยังคงไปรอเหมือนเดิมทำเหมือนเดิมสตอรี่คล้ายกันกับเจ้าหมูแดงเลยค่ะน้องหมูแดงเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเจ้าของได้มีการเสียชีวิตไปแล้วนะคะคือคุณผู้ชมคะคือทางด้านของฮาจิโกะเนี่ย ก็น้องหมาที่อยู่ที่ญี่ปุ่นนะคะน้องก็มีการจากโลกนี้ไปแล้วเมื่อปีพุทธศักราช 2478 เรื่องราวมันคล้ายคลึงกันค่ะหลายคนก็เข้าใจแล้วก็เห็นใจนะคะสตอรี่น้องก็น่าเอ็นดูจริงๆคุณผู้ชมทีนี้ค่ะคือมีพ่อค้าคนหนึ่งนะคะชื่อว่าคุณสมนึกวิเศษนอกเป็นพ่อค้าขายกล้วยทอดอยู่ที่บริเวณร้านสะดวกซื้อดังกล่าวเนี่ยแหละค่ะก็มีการเปิดเผยนะคะบอกว่าตัวเองเนี่ย ขายกล้วยทอดอยู่ตรงนี้มาประมาณสัก6ปีแล้วเห็นเจ้าหมูแดงเนี่ยนอนอยู่ในบริเวณนี้มาตลอดเลยค่ะจนกระทั่งวันหนึ่งเห็นว่าน้องหมูแดงเนี่ยจะเดินตามชายเร่ร่อนอยู่เป็นประจำโดยชายเร่ร่อนคนดังกล่าวเนี่ยก็จะเดินไปทั่วเมืองอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็จะมาหยุดพักที่หน้าร้านสะดวกซื้อพร้อมๆกับเจ้าหมูแดงนี่แหละเหมือนไปไหนก็ไปด้วยกันอะไรแบบนี้นะคะจนกระทั่งเมื่อประมาณสักปลายปีที่แล้วค่ะชายเร่ร่อนเจ้าของน้องหมูแดงเนี่ยก็มีการเสียชีวิตไป ทีนี้เจ้าหมูแดงก็เลยไม่ยอมไปไหนค่ะก็อาจจะรอคิดว่าเจ้าของไปทำธุระเดี๋ยวก็อาจจะกลับมาอะไรแบบนี้นะคะก็น้องก็อยู่ตรงนั้นทีนี้ค่ะน้องก็รออยู่แบบนี้ตลอดเวลาเหมือนกับนอนรอเจ้าของนะคะซึ่งปกติเจ้าหมูแดงเนี่ยคือ คุณลุงเขาก็บอกว่าเจ้าหมูแดงเป็นสุนัขที่นิสัยค่อนข้างจะน่ารักเลยแหละ ไม่ดุด้วยนะคะ เข้ากับคนได้ง่าย เป็นน้องหมาที่ค่อนข้างจะ friendly แล้วก็เป็นที่รัก เป็นที่เอ็นดูนะคะ กับพ่อค้าแม่ค้าอะไรแถวๆนั้นในตลาดค่ะ ก็จะมีการเอาขนม เอาข้าว เอาน้ำ เอาอะไรอย่างเงี้ยมาให้ด้วยความที่แบบเอ็นดูน้องอะนะคะ แล้วน้องก็น่ารักด้วย เอามาให้กินตลอดเลย แล้วทีนี้ค่ะ ทางเจ้าของร้านสะดวกซื้อ แล้วก็พนักงานด้วยความที่น้องมาอยู่หน้าร้านสะดวกซื้อประจำ ก็ไม่รู้จะทำยังไงนะคะ ด้วยความเอ็นดูก็เลยหาข้าวหาน้ำให้ หาเสื้อผ้าให้ค่ะ และแน่นอนค่ะว่าพาไปหาหมอด้วยนะคะ ไม่ใช่แค่แบบว่าเหมือนสุนัขจรจัดทั่วไป คือดูแลน้องเป็นอย่างดีนั่นแหละค่ะ เพียงแต่ว่าน้องก็อยู่หน้าร้านสะดวกซื้อนะคะ ไม่ได้มีใครเอาไปเป็นเจ้าของ หรือว่าไม่ได้มีใครเอาไปอยู่ที่บ้าน ก็คอยดูแลน้องอยู่แบบนี้แหละค่ะ ป่วยก็พาไปหาหมอ หิวก็มีข้าวให้กินนะคะ ทีนี้ค่ะต้องบอกว่าปัจจุบันเนี่ยเจ้าของร้านเซเว่นแล้วก็พนักงานบริเวณนั้นเนี่ยก็จะมีการเหมือนคอยผลัดเวรกัน ใครว่างใครอะไรก็จะคอยดูแลนะคะ เอาอาหารเอาอะไรอย่างงี้มาให้ แล้วล่าสุดคุณผู้ชมเหมือนเห็นว่าน้องเนี่ยด้วยความที่อากาศหนาวนะคะ ผ้าห่มจะมีให้ละปูให้นอนอย่างดีแล้วก็จะเหมือนบางครั้งเนี่ยก็จะมีเสื้อผ้ามาให้ใส่ด้วย แล้วไม่พอล่าสุดเหมือนจะเห็นมีตุ๊กตาด้วยค่ะ น้องเนี่ยก็นอนหนุนตุ๊กตาด้วยความน่ารักน่าเอ็นดูนะคะ เหมือนเด็กคนนึงเด็กน้อยคนนึงเลยคุณผู้ชม หลายคนเห็นแล้วก็อดสงสารไม่ได้นะคะ ก็แน่นอนค่ะว่าด้วยความรักความผูกพันของ เจ้าหมูแดงเนี่ยแล้วก็เจ้าของเนี่ยมันก็เป็นการรอคอยที่ไม่มีที่สิ้นสุดแล้วค่ะจนกว่าน้องหมูแดงเนี่ยก็จะจากโลกนี้ไปนะซึ่งน้องเองก็ไม่รู้หรอกค่ะว่าเจ้าของเนี่ยได้มีการเสียชีวิตไปแล้วนะคะคือตอนนี้แน่นอนค่ะว่าน้องหมูแดงได้รับความสนใจแล้วก็กลายเป็นขวัญใจให้ใครหลายๆคนเนี่ยโอ้โหที่ผ่านไปผ่านมาแถวนั้นนะคะเข้ามาเล่นด้วยเข้ามาพูดคุยด้วยนะคะคุณผู้ชมด้วยความที่ซื่อสัตย์นี่แหละค่ะน้องก็เลยกลายเป็นที่รู้จักแล้วก็ได้รับความเอ็นดูจากผู้คนที่ผ่านไปผ่านมาจนตอนนี้เรียกได้ว่ากลายเป็นขวัญใจอย่างที่บอกค่ะตอนนี้ใครก็พูดถึงแต่น้องหมูแดงนะคะผ่านไปผ่านมาก็จะแวะไปหาหมูแดงตลอดถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆที่อาจจะเป็นผลตอบแทนของความซื่อสัตย์ก็ได้ค่ะที่ทำให้มีคนรักแล้วก็มีคนเอ็นดูน้องขนาดนี้ค่ะ
ไปไหนเลย
อืมเจ้าของเสียมันนอนอยู่ตรงนี้ตลอดเลยใช่ไหมฮะ
ครับ ก็แกเป็นคนเร่ร่อนแกไปทั่วแกเดินไปเดินมารอบๆเมืองนี่แหละ ปกติแกจะมานอนพักอยู่ที่นี่แล้วแกก็เดินต่อ
อืม
เหนื่อยแกก็กลับมานอน แกไม่ไปไหนแกวนเวียนอยู่แถวนี้แหละ
อืม แล้วเจ้าของเห็นว่าเสียไปนานยังฮะ
ก็จะประมาณหลายเดือนแล้วแหละยังไม่ถึงปีหรอก
อืม อืมใครดูแล
ก็มีคนเอามาให้เจ้าของเซเว่นพวกเด็กในเซเว่นเขาก็เอาข้าวอะไรให้กินข้าวน้ำให้กินปกติใช่
อืม
เขาให้หมอมา เอารถมาใส่ไปฉีดยาเอายาให้กิน
อ๋อ
รักษามัน ก็เชื่องอ่ะปกติใครมาใครก็จับใครก็ลูบหัวมันได้ไม่เป็นไรมันปกติมันไม่ดุ
อืมไม่ดุใช่ไหมฮะ
ครับ
ThaiNews สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมกดติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ ThaiNews ค่ะ